มาดิฮะวันนี้จะปังไม่ไหวหรือเปล่ามากับ bet 12โอ้โห bet 4 บาทมาหน่อยเฮ้ยโอ้ยเอาดิเอาเรื่องอยู่กลับมา16 บาทว่ะโอ้โหนึกว่าจะหมดตกใจหมดเลยฮะมาต่ออีก8 บาทขโมยโอ้โห เอาแล้วไงฟื้นตัวเฉยงงเลยจ้าโอ้ย200 บาทเฮ้ยเอาเรื่องกระเบื้องแตกมาแล้วไงล่ะ มาคุณผู้ชมครับผมนะ200เมื่อไหร่เดินตาม bet ตามผมได้เลยนะครับผมที่8 บาทก็ไปต่อไม่รอเหมือนเดิมฮะจำไว้เลยว่า bet นี้สามารถใช้ได้จริงๆและสามารถใช้แบบถาวรได้เลยและสูตรสแกนสล็อตต้องไปรับที่กลุ่มไอซ์บินหรือว่ากลุ่มนำเล่นโอ้โหสวยงามพระราม8ปีหนึ่งดอกเอาเรื่องกระเบื้องแตกโอ้โห320 บาทขโมยนี้ไปรู้เรื่องไหมล่ะคุณผู้ชมฮะมาเดี๋ยว500จำไว้เลยว่าต้องปรับ bet 20จำไว้เลยนะฮะว่า20แล้วมันไปต่อได้จริงๆมาเดี๋ยวสูตรเข้า 100% ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกดแล้วแตกกดแล้วแตกเพราะสูตรเข้าขนาดนี้ไม่มีคำว่าไม่แตกแน่นอนโอ้โห มาดิครับคุณผู้ชมฮะรออะไรนะฮะ 1,000 เมื่อไหร่ปรับ bet 40ต่อไปจำไว้เสมอโอ้โหเลยมาต่อไม่รอเหมือนเดิมมาดิฮะ จะปังไม่ไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับผมนะไงวันนี้บอกแล้วว่าเฮียหมาไลฟ์สด2 วันนะฮะด้วยว่าเฮ้ยไลฟ์สดทุกวันเลยนะฮะช่วงเวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นใครอยากติดตามเฮียหมาพารวยสามารถไปกระชับมิตรกันได้ที่ไลฟ์สด2 ทุ่มเป็นต้นไปยาวถึงเที่ยงคืนสวยงามพระรามไป400 บาทขโมยนี้ไปแล้วประทัดมาต่อสวยงามพระรามไป24 บาทขโมยนี้มาเอาดีจะกระโดดไม่โดดแล้วโอ้โหอย่าลีลาพี่งัวครับผมนะเวลาไม่ได้ช่วยอะไรตัดต่อย40 บาทขโมยนี้ไปแล้วเบ่งกล้ามรอจัดไปโอ้โหยังไม่กระโดดแหมเอาดิแกตัวไหมโอ้โหรอบ2ถือว่ายังนิ่งอยู่โอ้โหแสดงว่าพี่งัวเราเนี่ยกินโอ้โหหญ้าไปเยอะแน่นอนนะครับกระโดดไม่ไหวมาดิครับต่ำต่อย80 บาทขโมยนี้ไปสวยงามพระรามไป400 บาทขโมยนี้กลับมาแล้วฮะแล้วเบ่งกล้ามรอสวยงามพระรามแปดกระโดดแปลงร่างไปแหวนคอสมอสดอกนี้เบอร์สวยงามพระรามแปดบังไม่ไหวแล้วแม่เอาดิจะคูณ10หรือเปล่าจะคูณ10หรือไม่รอหรือเลยบอกว่าเล่นเกมงัวเป็นเกมหนึ่งที่สามารถไปได้ต่อจริงๆนะและในไลฟ์สดเมื่อคืนเอาดิอังเปาต้องมาแล้วมาโอ้โหไม่มาช็อตนี้ไปต่อไม่รอเหมือนเดิมมาดิอังเปาขอแค่คูณ10อะไรก็ได้เอาดิเอาดิยังไม่มาโอ้โหจะลีลาไปถึงไหนครับนั่นมาหน่อยมามาหน่อยมามาหน่อยคูณ10มาอังเปา3 รอบแก้ตัวสวยงามพระรามแปดดอกนี้คูณ10ไปป้องไปเอาแล้วไงเล่าโอ้โห เอาเรื่องบอกแล้วว่า 4,000 หลอมๆ 5,000 เมื่อไหร่จำไว้เสมอหูเลยว่าที่400 บาทปรับ bet แบบนี้ต้องปังไม่ไหวแน่นอนสู้ดีคำนำดีสารบันดีอยู่ในคลิปแล้วเพราะนั้นดูให้จบนะฮะอย่ามัวแต่มองถ้าไม่ได้ลองไม่รู้แล้วอยากจะกลัวเนี่ยบอกเลยว่าถ้ากลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งจำคำนี้ไว้เสมอเลยนะฮะอยากเดินอยากรออยากหลังอยากกลัวอยากรออยากรอโอ้โหช็อตนี้มาแล้วไงเอาแล้วไงคูณ10อีกแล้วคูณเอ้ยไม่ใช่คูณ10ทุยยังไม่คูณ10มาดิเอาดิเอาดิยังไงล่ะไม่ต้องคูณ10ก็ได้แต่ขออะไรก็ได้ที่เป็นถ้วยเงินถ้วยทองมาละอังเปาต่อไหมล่ะอังเปาต่อไหมล่ะยังไม่มาปะโถเอ้ยมาหน่อยดิพ่อหนุ่มเอาดิก็มาดิกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งเอาดิเฮ้ยผ่านไปสวยงามพระรามแปดไม่เอานะฮะดอกไม้ไฟเป็นตัวที่ถูกมากส้มไหมล่ะส้มไหมล่ะส้มลองคูณ10ไหมล่ะยังไม่มาโอ้โห ใจจะขาดร้อนๆโอ้โหจะมาหรือไม่มาอย่าลีลาได้ไหมครับผมมาหน่อยส้มไหมล่ะส้มไหมล่ะเปรี้ยวพอไหมล่ะโป่งเข้าไปคู10ดอกนี่โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตก หน้าแหกสแลกขาด 10,000 บาทปังไม่ไหวแล้วแม่รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาดิฮะจำไว้เลยว่าขึ้น10,000เมื่อไหร่ให้ปรับไปที่400 บาทยาวๆไปถึง 50,000 เลยฮะถ้ามีโอกาสถึงนะครับผมนะไปต่อไม่รอฮะแต่เป็น200 บาทแล้ววัวเบ่งกล้ามอีกแล้วช็อตนี้ยังไม่มาถือว่าลีลาไปดี big win ไป 8,000 หลอมหลอมดอกนี้ไปโอ้โหกระแทกหน้างัวไปหนึ่งดอก เอาแล้วไงเราเอาแล้วไงเรางัวจะเบ่งกล้ามหรือไม่จออยู่แบบนี้สวยงามพระรามแปดรอเรื่อยๆบอกว่าหัวแปลงร่างเป็นลงไปคอสมอสอีกแล้วดอกนี้มาเอาดีเอาดีจะมาหรือไม่จะมาหรือไม่จะกลับมาคูสิหรือว่าแปลงร่างหรือเปล่าหรือจะไม่คูณเลยอ่างเปาไหมล่ะ อ่างเปาไหมล่ะอ่างเปาไหมล่ะอ่างเปาไหมล่ะ เอาอีกแล้วคู10โป้งไปตรงนี้โอ้ย เอาลี่40,000หลอมหลอมไป ขึ้นให้สุดหยุดให้สุดไปดิโอ้โห40,000แล้วมาหนึ่งฮะจำไว้เสมอว่า 50,000เมื่อไหร่ปรับไป 2,000 จำไว้เลยสูตรนี้คำนำดีสารบัญดีมาดิฮะเอาไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหไหลเป็นน้ำ 30,000 เฉยงงเลยไม่ไหวแล้วจ้าเอาดิมาไหมล่ะมาไหมล่ะเอายังไงล่ะงัวจะเก่งจะกาดจะขนาดไหนก็มาเหอะวันนี้สูตรล้มงัวสูตรตากาแกกาดอีกแล้วมาอีกแค่ 4,000 บาทของโบนี้ไปต่อไม่รอเหมือนเดิมมาดิฮะมาเดี๋ยวโอ้โหยังไม่มา ยังไม่มาโอ้แต่บี 1,800 บาทแต่บี 2,000 บาทเอาเปาไปช็อตนี้ไปแล้วตัดประทับต่ออีก 1,200 บาทขโบนี้มาเอาดิจะรู้เรื่องกับเบื้องแตกไหมล่ะโอ้โหยังไม่มาช็อตนี้แบ่งกล้ามรอเบ่งกล้ามรอยังไม่กระโดดโอ้โหแต่บี 2,200 บาทมาดิฮะตัดประทับต่อ600 บาทขโบนี้ไปแล้วตัดประทับต่อ600 บาทขโบนี้มาสวยงามพระรามแปดไหลไปต่อ 20,000 บาทแล้วกลับมาต่อมาดิฮะมาดิฮะไป 2,000 บาทถ้ากระโดดเมื่อไหร่รู้เรื่องกับเบื้องแตกแน่นอนผมบอกไว้เลยว่าหน้าแหกสแลกขาดคุณผู้ชมครับผมนะฮะเอาดิเอาดิเอาดิงัวเอาดิงัวเอาดิงัวอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป มาแล้วไงกระโดดแปลงร่างเป็นแมงคอสมอสดอกนี้มาแล้วไงแล้วเอาดิหลอมหลอมจบสวยหรือเปล่าจะคู10หรือเปล่าถ้าคู10ผมจบเลยถ้าคู10ผมจบเลยมาตัวนี้ไหมถ้าตัวนี้ก็ได้ขอสักแสนเดียวพอขอสักแสนไม่ใช่แล้วแล้วมึงโอ้โห โอ้ no oh my god โอ้โห very good สวยงามพระระ808,000กระแทกหน้าไป203,000ปังไม่ไหวแล้วแม่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันไปเจอกันใหม่นะครับผม EP หน้าอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ไหนโดนใจเฮียหมาจะมาแจกรางวัลยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันไปมาด้วยกันนะคุณผู้ชมครับไปก่อนและกันสำหรับวันนี้เอาไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม